มาก็ฝนมา ฝนมาตอนเลิกงาน ตอนกลางวันก็ลงปอแปะปอแปะตกตกหยุดหยุดสลับกันครับ พอตกตอนค่ำคนเลิกงาน ฝนมืดมาเลย โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้ ฝนมืดมาแล้ว ฝนมามืดแล้วครับพี่น้อง จะถึงที่หมายไหมเนี่ยฝนจะมาซะก่อน วันเสาร์เหงาได้ไงล่ะครับ <laughs> ฝนมาต้อนรับอีกแล้ว ทั้งวันเลยครับตกตกหยุดหยุด มืดมาอีกแล้ว มืดมาต้อนรับเลิกงานครับ ขณะนี้เป็นเวลาห้าโมง จัดมาครับน้องฝน จัดหนักจัดเต็ม จัดมาจัดมา โอ้โห วิ่งเข้าหาฝนครับ จะถึงบ้านก่อนไหมหรือว่าฝนจะโดน ก่อน โอ้โห หน้าฝนครับหน้าฝนต้องทำใจ ซอยประชาอุทิศเก้าสิบกำลังทำถนนด้วยครับ ไม่ต้องกลัวได้กินฝุ่นแล้วครับเพราะว่าเทวดามา ฉีดน้ำให้แล้ว ตกทุกวันเลย กลางวันก็ตก ค่ำมาก็ตก ดูสภาพถนนกำลังก่อสร้างครับ ตรงนี้เทคอนกรีตเรียบร้อยแล้วข้างหน้ายังไม่เสร็จครับ โลกพระจันทร์ โอ้โห สภาพถนนครับ ซอยประชาอุทิศเก้าสิบ ช่วงแยกซอยบ้านล่างนะครับ ฝนก็มืดมาแล้ว ของแท้ของแท้ มืดมาเลย เทวดามาฉีดน้ำกลัวได้กินฝุ่นครับ ต้อนรับคนเลิกงาน จัดมาครับจัดมา โอ้ทาง กำลังก่อสร้างครับ เราจะถึงที่หมายก่อนไหมเนี่ย ลมพัดมาทางนี้ด้วยครับ ลมหอบมาทางนี้ด้วย สงสัยจะโดนฝนก่อน ขอถึงที่หมายก่อนเถอะ เลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านไทยสมบูรณ์ก่อนครับ ไม่ไปแล้ววัดคลองสวน เดี๋ยวเข้าไทยสมบูรณ์นี่แหละครับ